คุณน้องคะขับรถพาไปเที่ยวเชียงคานค่ะ <coughs> กำลังจะไป เช่าโรงแรมอยู่ ใกล้ถึงเชียงคานแล้วค่ะ อากาศร้อนตอนนี้บ่ายโมง ใกล้ถึงเชียงคานแล้วค่ะ
นี่ไงถนนคนเดินเนี่ย
ไปถนนคนเดินไปเช่าโรงแรม ไปเที่ยวเมืองเลยค่ะ คนขับรถ
จ้ะ
เอาเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ลงรถ ป่าชมคราวนี้มาป่าชมอีก เข้าหนองคายเข้าเชียงคานแล้วค่ะนี่
แก่ง
เข้าเชียงคานแล้วค่ะ
เดี๋ยวสกายวอล์คพระใหญ่
อ๋อสกายวอล์ก
วังหิน
อ๋อ
สะพานมิตรภาพไทยลาวเห็นบ่แก่งคุดคู้
Igår vi kommer här bara. Nu vi kommer igen. Tillbaka.
เมื่อวันนี้ เริ่มรักทุกอย่างก็สดใส แต่นานไป มันอาจ
เชียงคานสอง การเวลา อ๋อไป ไปโรงแรมใช่ไหมพัก
ทะลุไปเปิดหนัง
อ๋อ ทะลุไปแม่น้ำใช่ไหม อ๋อ
เนี่ยบัดนี้นะน้อง
เคยอีสานนะคะ มาเช่าโรงแรม ตรงนี้สวยๆถนนคนเดิน จะเดินตรงนี้ เย็นนี้นะ เอ้ยเช่าอยู่คืนเดียวโอ้ยพูดผิด เช่าอยู่คืนเดียวค่ะ โรงแรมเช่าอยู่คืนเดียวนะคะ มาที่ถนนคนเดิน สวยงาม นี่โรงแรมนอนสามคน ถ้าสองคนพันสองนะคะ ถ้า สามคน สามคนใน พันหก เดี๋ยวป้าจะพาไปดู จะพาไปดูถนนคนเดินตอนกลางคืน ป้าอยู่ชั้นสอง มีแต่อาหารค่ะ กินกันทั้งวันตั้งแต่มาเนี่ย คนไม่ค่อยมีเยอะนะ ไม่ใช่หน้างาน ถนนคนเดิน ทิตาน้องต่อยทิตาหน่อยคนขับรถ ยังใส่หมวกอยู่แล้วกลางคืนน่ะ
Ja, jag såg det där på nyheter. Att de frisläppte allihopa. Och, och det är ju risk.
บรรยากาศก็ขนาดนี้แล้วค่ะ
Och det är ju bara kriminella inne här.
อุ๊ย พวกเรามาเช่าโรงแรมที่ถนนคนเดิน ตอนเย็นจะออกมาเดินแถวนี้ค่ะ อ๋อ
De var snål.
อ๋อไอ้ก๋วยเตี๋ยวเชียงคานนะคะ ก็ยายแบลาบอกอุ้ยให้น้อยจังเลยว่ะ ค่อยมาอีกแกบอก กลัวค่ะ ไม่มองข้างล่างเลยกลัว
처음에 단연 스카이워크 갔을 때 진짜 무서웠는데.
พวกเรามาเช่าโรงแรมที่ถนนคนเดิน ตอนเย็นจะออกมาเดินแถวนี้ค่ะ โน่นฝั่งลาวก็เห็นแต่น้ำ เห็นแต่หมอก ฝั่งลาวหาปลา
กลับมาถ้ากลับรู้แล้วมันถึงก็มาเติมที่โคราช
โอ้นกทิตาเบราโฟเกน มิเกโฟเกน อ๋อนกมันบินกลับไปฝั่งลาว ดมโอกาติบอกาที่ลาว
ไม่ได้ไป ไปแต่ครูกับเด็ก
อ๋อ เรือข้ามฟาก